แม่ของเรานั้นเป็นได้หลายอย่างนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่เป็นชนนี แปลว่าผู้ให้กำเนิด หรือว่าให้ลูกเกิดมา เป็นมารดา แปลว่าผู้เลี้ยงดูลูก ตั้งแต่เล็กๆนะครับ แม่ยกลูกใส่ตักก็ก้มพักลงไปจูบ พิโฉมโลมลูกพอชื่นอารมณ์ จะให้ลูกนอนก็แสนงอนระงม อุ้มแนบดื่มนมลูกยังอ้อนไม่เอา บางครั้งปากอมหัวนมแม่อยู่ แถมมือทั้งคู่ก็ยังตะกายข่วนเกา ทั้งหยิกทั้งตีและฝีเท้ายังถีบเอาองค์มารดา เนี่ย เป็นผู้เลี้ยงดู ต่อมาก็เป็นแม่ เป็นแม่นี่แปลว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ คนไทยเราเอาคำว่าแม่มานำหน้า และก่อให้เกิดความยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่ในบ้านเรียกแม่บ้าน ยิ่งใหญ่ในเรือนเรียกแม่เรือน ยิ่งใหญ่ในครัวเรียกแม่ครัว ยิ่งใหญ่ในน้ำก็เรียกว่าแม่น้ำ ยิ่งใหญ่ในเหล็กเรียกว่าแม่เหล็ก ขนาดผู้ชายยิ่งใหญ่ในกองทัพยังเรียกว่าแม่ทัพเป็นต้นนะครับ นี่ความสำคัญของแม่ แม่เป็นพระพรหม เป็นพรหมสีหน้า เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา เมตตาแม่ไม่โกรธ กรุณาแม่ไม่เกลียด มุทิตาแม่ไม่เครียด อุเบกขาแม่ไม่โง่เขลาในการที่จะเลี้ยงลูกๆ ก็คือพวกเรา แม่เป็นบุรพาจารย์ เป็นครูคนแรกของลูกนะครับ ครูคนแรก สอนทุกสิ่งทุกประการ แม่เป็นพระอรหันต์ แม่เป็นผู้มีหัวใจเหมือนพระอรหันต์ ก็คือรักของท่านบริสุทธิ์ รักอะไรหรือจะแท้ถ้าแม่รัก ผูกสมัครสายเลือดไม่เหือดหาย รักอื่นยังประจักษ์ว่ารักคลาย จืดจางง่ายไม่จีรังดังมารดา หัวใจพระอรหันต์ สุดท้ายแม่เป็นแก้วเนรมิต แม่เป็นผู้มีหัวใจทอง มีสมองเทวดา เนรมิตให้ลูกทุกสิ่งทุกประการ เพราะฉะนั้นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านจึงสอนว่า ถ้าจะกราบแม่ให้กราบเจ็ดครั้งนะครับ กราบแม่เจ็ดครั้งสมหวังทุกอย่าง เริ่มต้นตั้งแต่กราบร่างอันได้ชื่อว่าชนนี กราบการเลี้ยงดูอย่างดีอันได้ชื่อว่ามารดา กราบปฏิปทาและจริยาอันได้ชื่อว่าแม่ กราบการดูแลอันได้ชื่อว่าพระพรหม กราบการฝึกอบรมอันได้ชื่อว่าบุรพาจารย์ กราบความบริสุทธิ์แห่งดวงมารอันได้ชื่อว่าพระอรหันต์ และโดยที่สุด กราบการเสกสรรอันได้ชื่อว่าแม่แก้วเนรมิต ลูกกราบแม่เจ็ดครั้ง จักสมหวังทุกประการนะครับ